สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะวันนี้โอจะพามาชมบ้านน็อกดาวน์นี่หลังนี้เลยเห็นไหมคะนี่ บ้านน็อกดาวน์หลังนี้นะคะ ตอนนี้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โออยากจะให้ทุกท่านชมก่อนที่จะส่งให้ลูกค้า ก่อนใครๆนะคะ บ้านหลังนี้เราทำตาม สั่งลูกค้านะคะ ซึ่งจะมีประตูทางออก2ทางนะคะ ลูกค้าจะนำไปทำ น่าจะเป็นร้านแบบขายของอะไรประมาณนี้แหละ แต่ว่า detail ตรงนั้นโอไม่ทราบเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวให้ชมก่อนว่าลักษณะของบ้านโอนะเป็นแบบนี้ ลูกค้าสั่งมาขนาดก็คือตามขนาดที่ จะเอาไปวางที่หน้างานได้แล้วกันเนาะบ้านหลังนี้เราไปส่งไกลนิดนึงก่อนส่งโออยากให้ทุกท่านชมก่อนนะคะ รายละเอียดทั้งหมดรวมถึงราคา ขนาดวัสดุที่ใช้ที่ ตรงนี้นะคะ โอเคใครพร้อมไปชมกันเลย ตอนนี้นะคะ โอพร้อมจะพาทุกท่านชมบ้านหลังนี้ รอบๆนอกบ้านรวมถึงในบ้านแล้วกันเนาะ ตอนนี้โอให้ชมรูปร่างของบ้านก่อนนะคะทรงก็จะเป็นทรงโมเดิร์นนะคะทั่วๆไปที่โอทำอยู่แล้วนะคะ ความสูงของบ้านนะคะ จาก พื้นไปถึงตรงนี้ประมาณ3เมตร30โดยประมาณนะคะ แล้วก็ส่วนด้านหลังก็ลดหลังลงไปก็คือเพื่อให้หลังคา slope ได้เนาะ ความกว้างของบ้านนะคะ จากตรงนี้นะคะ จากตรงนี้ไปถึงนี่หน้ากว้างนะคะ2เมตร10เซนแล้วก็ความลึก จากตรงนี้ไปประมาณ4เมตร10นะคะ มีระเบียง2ด้าน อีกด้านหนึ่งไม่มีม้านั่ง อีกด้านหนึ่งมีม้านั่ง2ฝั่งนะคะ ประตูทางเข้าก็จะเป็นประตูขนาด เมตร80คูณ2เมตร สูง2เมตรนะคะ ก็คือ2ฝั่งเป็นอลูมิเนียมนะคะ กระจกเขียวขอบอลูมิเนียมสีขาวนี่เลย แล้วก็บ้านหลังนี้นะคะ หลังคาพิเศษมากๆ เป็นหลังคาสีเขียว เขียวที่สวยมากนะคะ คือเข้ากันมากๆเลย แล้วก็บังแดดนะคะ เราก็ทำให้ดูแบบว่าสีตัดกันนิดนึงนะคะ ก็เป็นสีเหลือง บังแดดก็จะมี2ฝั่ง นะคะ ทางเข้าก็เข้าออกได้2ทาง ทำไว้2ทางก็เพราะว่าเรานั้น จะไปทำเป็นร้านค้านะคะ ด้านหน้าสังเกตดูนะคะ จะมีเขาเรียกอะไรเชิงชายเนาะตรงนี้ ก็ทำจากไม้เฌอร่า แล้วก็ฝ้าด้านนอกนะคะ เราทำจากสมาร์ทบอร์ด6มิล ส่วนเสานะคะ เราใช้เหล็ก หนา 3.2 มิลเลย เหล็กอย่างหนานะคะ แล้วก็ เหล็กกล่อง 4 นิ้วคูณ4 นิ้ว ส่วนตรงนี้จะเป็นไม้เฌอร่า ไม้เฌอร่าแล้วก็ทาสีนะคะ ส่วนตรงนี้พื้น ก็เป็นไม้เทียมค่ะนี่ ไม้เทียมหนา1 นิ้วนะคะ ระเบียง ส่วนที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ บัวนี้ก็จะเป็นตระกูลไม้เฌอร่าแล้วกันเนาะ หนาเห็นไหม ทุกอย่างนะคะ เราทำจากวัสดุพรีเมียมนะคะ ประมาณนี้เลย เหล็กกล่องนะคะ เหล็กกล่องที่เป็นคานตรงนี้เป็นเหล็กขนาด2 นิ้วคูณ4 นิ้วนะคะ นี่ แล้วก็ผนังนอกจะเป็นไม้เฌอร่าทั้งหมดเลย ไม้เฌอร่าที่มีลวดลายในตัวเนาะ บ้านหลังนี้นะคะ จะมีห้องน้ำในตัวด้วย นี่เลยค่ะ เรามายืนอยู่ฝั่งนี้นะคะ ก็คือจะมีห้องน้ำอยู่ตรงนี้เห็นไหม อันนี้จะเป็นอะไรนะ ที่ระบาย อากาศในห้องน้ำเนาะ แล้วก็เป็นช่องแสงด้วยก็คืออยู่ตรงนี้ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะคะ จะเป็นพัดลมดูดอากาศ กรอบอันนี้น่าจะ อุปกรณ์ที่จะติดตั้งข้างในแน่ๆเลย ข้างนอกนะคะ เราก็มีไฟฟ้าแสงสว่าง LED นะคะ ฝังอยู่ตรงฝ้านะคะ ด้านนี้ มีทุกด้านเลยแล้วกัน มีทั้งหมด 5 จุดด้านนอกรอบเลยนะ ตัวบ้านนะคะ สูงจากพื้นดินนะคะ ประมาณ 20 เซน ตอนนี้เรามายืนอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่เลย โอ้ให้ทุกท่านชมภายนอกรอบๆก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปด้านในแล้วกัน นี่ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของด้านหลังนะคะ อาจจะดูแบบว่าไม่มีอะไรไม่มีดีเทลอะไรมากมายนะคะ หลังคานะคะ เป็นหลังคาเมทัลชีทสีเขียว ติดฉนวนกันความร้อนนะคะ ก็คือว่า ทั่วๆไปอะค่ะ อันนี้เราก็วนกลับมาด้านหน้า สีเป็นสีน้ำตาลนะคะ ตามคำเรียกร้องของลูกค้าเลย ม้านั่งอันนี้นะคะ กว้าง 40 ความสูงน่าจะประมาณ 50 ได้ อันนี้ก็ระเบียง เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมภายในตัวบ้านกันนะคะ นี่เราก็เข้ามา ภายในตัวบ้านแล้วนะคะ พื้นเราปูกระเบื้องลายไม้นะคะ ลายไม้ขนาด 30-60 สวยงามมากนะคะ เราใช้ช่างปูเนี่ยเป็นช่างแบบว่า คือเป็นช่างโดยตรงที่ปูกระเบื้องเลยนะคะ ซึ่งจะเรื่องของรอยต่อนี่สังเกตดูนะคะ ช่างของเราปู เห็นไหม รอยต่อนี่แทบจะมองไม่เห็นเลยเห็นไหมคะนี่ ตอนนี้โอ๋ยังยืนอยู่หน้าบ้านแล้วกันเนาะเพื่อให้ทุกท่านเห็น ภายในตัวบ้านแบบกว้างๆส่วนห้องน้ำเนี่ย กว้างตรงนี้นะคะ ประมาณ1.50 เมตรลึกเข้าไปประมาณ1.20 เมตรนะคะ ตอนนี้สุขภัณฑ์เราอาจจะยังไม่ได้ติดตั้งนะคะ เนื่องจากว่า เดี๋ยวช่างจะมาติดก่อนที่เราจะเดินทางนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผนังนะคะ สีขาวๆที่เราเห็นอยู่ ผนังอันนี้เราทำจากไม้เฌอร่าหนา 6 มิลทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนฝ้าเราทำจาก ยิปซัมบอร์ดนะคะ ตรงข้างในนี้ก็จะมีไฟฟ้าแสงสว่างอยู่2จุดค่ะ นี่ แล้วก็อันนี้จะเป็นประตูนะคะ มีสวิตช์เปิดปิดนะคะนี่ แล้วก็อันนี้เป็นเต้าเสียบเนาะไว้เสียบไฟ เสียบไฟนี่เราทำไว้ให้เยอะมากเลยนะ นี่ ตรงนี้ก็มีเห็นไหมสังเกตดู แล้วก็ตรงนี้ก็มี เอาอย่างนี้ เดี๋ยวพาไปดูไอ้ซอกนี้ก่อน หลายคนคงจะสงสัยนะว่าทำไมถึงมีซอกตรงนี้เหลือ อันนี้คือตามคำเรียกร้องของลูกค้านะคะ เพื่อเก็บของเก็บเอกสารอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะคะ นี่เลย ทาสีขาวนะคะ เพื่อให้ดูแบบว่าดูกว้างดูสว่างนะคะ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เป็นกล่องควบคุมไฟฟ้า นี่ เดี๋ยวเราไปชมภายในห้องน้ำกัน ส่วนอันนี้นะคะ ประตูวงกบเนี่ยเป็น PVC นะคะ ตัวประตูเองเป็นประตูกระจกที่มีลวดลายเนาะ ตอนนี้เรายังไม่ได้ติดตั้งเลย เราจะให้ทุกท่านชมพื้นก่อนนะคะ พื้นเป็นพื้นกระเบื้องนะคะ เราเลือกเป็นลายหินอ่อนแบบ หินอ่อนผสมสีแล้วกันเนาะ นี่สวยงามดูแบบว่าหรูหรามากเลยนะคะ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้อันนี้จะเป็นส้วมนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นอะไรนะ ที่ล้างมืออ่างล้างมืออยู่ตรงนี้ แล้วก็ท่อระบายท่อน้ำทิ้งนะคะ โอ้อยู่ตรงนี้แล้วให้ทุกท่านชมก่อน ผนังนะคะก็เราเลือกเป็นแบบสไตล์เหมือนคล้ายๆเป็นโมเสกแนวยาวนะคะ เป็นลายไม้ แล้วก็คาดด้วยสีขาวเพื่อแบบไม่ให้ดูเบื่อ ส่วนอันนี้เรามองจากข้างนอกแล้วเนาะเป็นช่องแสงช่องระบายอากาศ แล้วก็พัดลมดูดอากาศนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฝ้าเรียบนะคะ มีไฟฟ้าแสงสว่าง1จุดค่ะ อันนี้ก็ผนังอีกด้านหนึ่งนะคะ ผนังเราจะแบบตกแต่งลวดลายให้ดูแบบว่าดูทันสมัยดูสวยดูหรู เกือบทุกหลังเลยที่เราทำให้ลูกค้านะคะ บ้านทุกหลังที่โอทำให้ลูกค้านะคะ ตัวกระเบื้องเองอะยังไม่เคยซ้ำกันเลยลวดลายนะยังไม่เคยซ้ำกันสักหลังเลย นี่ ตอนนี้โอมายืนอยู่ในห้องน้ำแล้วกันเนาะเพื่อให้ทุกท่านเห็นแบบบรรยากาศจากห้องน้ำมองไปข้างนอก อันนี้ให้ดูลวดลายของกระเบื้องนะคะ คือกระเบื้องที่เราปูให้ลูกค้าเนี่ย ถ้าไปเทียบเท่านะบ้านราคาเป็นล้านๆเลยนะ นี่สังเกตดูนะคะ กระเบื้องที่ช่างเราปูไว้อะคือเนียนมากแทบจะไม่เห็นรอยต่อหรือว่ารอยแยกแม้แต่แบบ นิดนึงให้เราสะกิดใจเลยเห็นไหมเห็นไหมสวยมากนะคะ อันนี้ขอชื่นชมช่างตัวเองแล้วกันค่ะ อันนี้จะเป็นประตูทางเข้าสองทางนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฝ้า โดยรวมของบ้านหลังนี้นะคะ ก็ประมาณตามที่โอพาชมเลยค่ะ ท่านใดที่สนใจนะคะ เข้ามาดูเนื้องานจริงๆของโอได้เลยนะคะ นี่เห็นไหม ทุกอย่างที่โอทำให้ลูกค้านะคะ เปรียบเสมือนว่าเราอยู่เองนะคะ วัสดุที่เราเลือกใช้ก็คือว่า เหล็กก็คือเราใช้เหล็กจริงนะคะ ทุกอย่างเลยก็คือตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นสีสันที่เราเลือกนะคะ เป็นสีซูเปอร์โค้ทนาโนเทคนะคะ ที่เขาใช้กันตามบ้านราคาแพงๆ ก็คือเราใช้กับบ้านน็อกดาวน์ของเราประมาณนี้นะคะ ท่านใดสนใจลองเข้ามาดูได้ค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ